พิธีกรรมสาปแช่งศัตรู ถ้ายังอยู่ขอให้มีแต่ความย่อยยับ การแก้แค้นในแบบฉบับฮ่องกง
ตอนนี้พี่วาก็อยู่ที่บริเวณที่เขาทำพิธีกรรมสาปแช่งไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นบริเวณที่มีความพลุกพล่านแล้วก็มีความเจริญรายล้อม
พิธีกรรมนี้มีมาหลายสิบปีแล้วค่ะ โดยเริ่มที่ประเทศจีนนะคะ แต่ว่าที่จีนเนี่ยเขาไม่ให้ทำพิธีกรรมนี้ก็เลยมาฮิตที่ฮ่องกงแทนโดยอาม่าเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนทำแล้วแปลกมากคนที่มาทำส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น พี่วาได้มีโอกาสถามเขาว่าเขาอ่ะมาสาปแช่งใครกันเหรอผู้หญิงคนนึงตอบว่าเธอมาสาปแช่งเมียน้อยค่ะอีกคนนึงอ่ะมาสาปแช่งลูกหนี้ที่เห็นบางสันคนเยอะเพราะเคยมีเจ้าหนี้มาสาปแช่งลูกหนี้แล้วได้เงินคืนภายในหนึ่งเดือนค่ะ
ส่วน แล้ว
เดี๋ยวเราจะสาปแช่งสิ่งนี้กันนะคะ ตอนนี้ปัญหาคือไม่รู้ว่าจะสื่อสารยังไงนะคะ ตัวชาว
พิธีนี้จะเริ่มจากอาม่าให้พี่วาเขียนสิ่งที่ต้องการสาปแช่งลงบนกระดาษนั้นก็นำรองเท้ามาตีตีตีจนกระดาษขาดแล้วก็เอากระดาษปึ้งใหญ่ที่เป็นรูปเสือเนี่ยนะคะ
จาก
มาวนรอบตัวของพี่เอวาปิดท้ายด้วยการโยนบล็อกไม้
และ
ถ้าอันนึงคว่ำอันนึงหงายแสดงว่าสิ่งที่เราต้องการสาปแช่ง